สวัสดีค่ะ พบกับมัมมี๊ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีโมเมนต์มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย โมเมนต์วันนี้คือ มีนปิงไม่เคยอยู่ห่างกันเลย เมื่อต้องนั่งห่างกัน เกิดอะไรขึ้น มารับชมได้ตามคลิปเลยค่ะ ความพี่มีนมักจะช่วยเหลือน้องอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แม้แต่ตอนเลือกซื้อขนม พี่ก็ยังมาช่วยน้องเลือกซื้อ เมื่อน้องปิงนั่งทานขนมกับ FC โดยไม่มีพี่มีนอยู่ข้างๆ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ เกือบไปแล้วเชียวน้องปิง ฝ่ายพี่มีนเมื่อไม่ได้นั่งทานอยู่ข้างๆน้อง ก็ใช่ว่าจะทานด้วยความอร่อย เพราะสายตาจะคอยมองดูน้องตลอดเวลา แบบไม่ให้คลาดสายตาเลย โอ้ยพ่อ ถ้าห่วงกันขนาดนี้ ทำไมไม่ยกเก้าอี้ไปนั่งข้างๆกันซะเลยล่ะ จะได้ทานด้วยความอร่อยทั้งคู่ คอยหันมองน้องตลอดเวลาอยู่แบบนี้ กว่าจะทานหมดแก้ว ก็คงคอเคล็ดกันพอดี สู้ไปนั่งด้วยกันดีกว่าไหม ขณะที่พ่อก้องกล่าวขอบคุณ FC ที่ให้การสนับสนุนน้องมีนและน้องปิงเสมอมา น้องปิงนั้นนิ่งเก็บอาการได้เก่งมาก ส่วนพี่มีนนั้นคอยวอแวน้องตลอดเวลา เดี๋ยวกระซิบ เดี๋ยวซบ จนแทบจะกอดน้องอยู่แล้วนั่น
ก็จะเห็นหน้าคุ้นหน้าคุ้นตาหน้าเดิมๆนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่เอ็นดูน้องๆนะครับ แล้วก็ สนับสนุนเด็กๆมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังว่าเราจะเจอกันเรื่อยๆในอนาคตนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะเอามาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ สิ้นปีก็เดี๋ยวอาจจะมีอะไรให้ได้เจอกันเรื่อยๆ So for international, no, okay, so nothing much actually. It just like something I would like to thank all of you for supporting these kids for a long period of time, because I keep seeing the same face over and over again, and I know that it's a continued support, and I really glad that we get to meet you all, and then hopefully we get to see you for a long, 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 long time. And there's a lot more activities coming toward the end of the year, and some special project with them. So I hope to see you guys again, whether in Thailand or somewhere else. So thank you so much for supporting them and for joining this trip. Thank you.
Thank you.